สวัสดีค่ะพี่ช่างจรวดนะคะ
อาจารย์จรวดช่างจรวด
ดีครับหวย รัฐบาลยังไม่ให้
อ๋อยังไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
ปล่อยเลขรายวันก่อน
อ๋อเลขรายวันก่อนเนาะ
ครับ
เลขรายวันคือไปต่างประเทศอย่างเงี้ยบ่ค่ะ
เลขไปต่างประเทศ
อ๋อ
ครับ
เลขไปต่างประเทศเนาะค่ะเย็นนี้ใช่ไหมคะ
เย็นนี้
อืม
ครับ
อ่ะ
ฮานอย
ฮานอยต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมเนาะพาไปเที่ยว
ครับ วันนั้น วันนั้นก็ฝัน ฝันที่ที่ใครได้ดูคลิปวันนั้นเนาะ ที่ปล่อยไปเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองถูกสามตัวตรง
แอดมินวันนี้ก็ได้ถ่ายลงอยู่วันนั้น
ถ่ายลงมีคนคอมเมนต์
เลขฝัน เลขฝันที่ว่าพี่ปล่อยรัฐบาลเนาะ
ครับแต่ว่าคือเหมือนจะรัฐบาลแต่ว่านานเหมือนให้ให้ ให้เน้นต่างประเทศก่อน
อ๋อมันไปต่างประเทศเลยใช่ไหมคะวันนั้น
ครับ ไปเลยเจ็ดหนึ่งเก้าเต็ม
สามตัวตรงเลยบ่
สามตัวตรงเจ็ดหนึ่งเก้า
โอ้โห
กับสองเจ็ด มีเอฟซี
อืม
โทรดีใจหลายคนอยู่
อืมวันวันนี้ก็เลยว่าจะมาปล่อย
ครับ ปล่อย
ฮานอยอีก
ฮานอย
อืม
ครับ ฝันฝันเมื่อคืน ฝันมีฝรั่งมาไหว้ปู่ดำ ครับ แล้วเราก็ถามว่า เอ้าทำไมมามาจากประเทศอะไรบอกว่า จากอังกฤษ ว่าเห็นเห็นในยูทูบเบอร์แหละ ก็เลยมามากราบไหว้ เราก็เลยถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็อายุสามสิบห้า
อืมสามสิบห้า
ครับอายุสามสิบห้าบอกจากปากเลยคือเหมือน แบบเหมือนจะฝรั่งมันจะจะแก่นะแต่พอไปถามมันจะมีอายุคิดว่าสี่สิบก็บอกว่าอายุสามสิบห้า
อืม อ๋อ
ก็เลยตีเป็นเลขฮานอย ถ้าตีว่า ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดห้านะวันนี้
จ้ะ
สามสามห้าสามมาแน่นอนวันนี้ฮานอย
อืม
ครับ ก็เป็นเลขที่ เพราะว่ามีสิทธิ์มาว่าผมปล่อยเลขฮานอยกับ
ฝัน
ไม่เคยพลาด เคยเคยปล่อยปล่อยงวดก่อนที่ไปจากอาจารย์นอตตี้แล้วกลับมา
เนาะ ค่ะ
ปล่อยห้าเจ็ดเจ็ดห้าออกสี่วันติด
โอ้โฮ
ครับ ก็ปล่อย
แล้วแล้วแล้วที่ว่ามาถึงนี่ก็
ออกบ่อยเนาะค่ะ
อันนี้ที่ว่า มาปล่อยก็ทั้งลาวทั้งไทยเลยเนาะ
ทั้งลาวออกลาวด้วยออกนั่นด้วย
อืม
ฮานอย
ฮานอยด้วย
อย่างว่า
ครับ
ส่วนมากเลขลาวฮานอยนี่จะออกบ่อยใช่ไหมคะ
ออกบ่อยเป็นเลขรายวัน
อืม ค่ะเลขรายวันเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาปล่อยให้อ่าทางทีมงานเนาะค่ะเนาะ
ทีมงาน
ทางช่องนะคะ
ของ มณี channel แล้วก็ เพชรพารวยแล้วก็ร้อยซับนำโชค
ค่ะ
ที่ผมชอบพูดผิดว่าเป็นร้อยซับไปเป็นคุมซับเป็นร้อยซับนำโชค
<laughs>
ที่ปล่อยเลขไปอ่ะ ปล่อยก่อนเพื่อนเลยปล่อยรัฐบาลปล่อยสามสามหกนั้นเห็นจริงถ้าใครมี เอฟ ซี ว่าช่างจรวดปล่อยเลขตัวไหนสามหกถ้าเปิดไปดูในช่อง
ร้อยซับ
ร้อยซับมีหลักฐานจริงครับไม่ได้ไม่ได้โกหก
อืม ค่ะหวยไทยเนาะ
แล้วว่า ครับ แล้วก็วันวันนั้นก็ปล่อยเจ็ดหนึ่งเก้า ที่บอกว่าปล่อยเป็นรัฐบาลแต่ว่ามันนานไปเพราะว่างี้ ให้เป็นเลขต่างประเทศเป็นเลขรายวันก่อนก็ได้ ครับ
ออกเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยเจ็ดหนึ่งเก้าไม่ต้องออกตรงตรงตรงจริงๆอ่ะแต่สามตัวตรงเลย
ค่ะเย็นนี้ก็มีแค่สองตัวเปล่าคะจ
อันนี้มีแค่ ก็มีสามห้าสามถ้าอีกตัวหนึ่งก็มีเจ็ดสี่กับสี่เจ็ด
อืม
ที่เห็น เห็นในนี้ที่เส้นไหว้วันนี้
ค่ะ จ้ะ
ครับเส้นไหว้ศาลปู่ดำวันนี้ก็มี
เห็นที่ไก่เนาะ
ที่ไก่ถ้าสามตัวก็เจ็ดหนึ่งสี่ ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่เจ็ดหนึ่งสี่สี่
เจ็ดหนึ่งสี่กับสามห้า
สามห้า
สามห้าห้าสามเนี่ยฮานอยวันนี้
สามห้าห้าสามอ่ะฮานอยวันนี้เนาะ
ครับ
ให้สามตัวแล้วก็สองตัวนะคะในเย็นนี้นะคะ
สองตัว ครับ เดี๋ยวเขียนให้ก็ได้
กับช่างจรวดจ้ะดีละค่ะ
ได้
อา เอฟ ซี ที่รับชมจะได้เห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บางคนบางท่าน
แต่เขาจะเห็นจะได้แคปหน้า
อาจจะ
ว่าแคปหน้า
จอไว้ด้วย
อาจจะจำไม่ได้
จอไว้
อืม
ให้พี่ช่างเขียนให้เลยนะคะ อันนี้พาท่านผู้ชมไปเที่ยว
ให้เลย ครับ
นะคะ รัฐบาลรอรอนะคะ รอโค้งสุดท้าย
ครับ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป
ครับ ครับปิดไปก็ได้
ซื้อไว้ก่อนก็ได้กลัวมันหาไม่เจอรัฐบาลไทย
ครับ
<laughs>
อาจจะมาเงินฮานอยวันนั้นก็ได้ครับไม่ไม่รู้ครับ นี่ครับ
ค่ะ เจ็ดหนึ่งสี่สามตัวสาม
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
ห้า
ครับ
สามห้า
อ๋อเจ็ดสี่
สามห้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ครับ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
อืม
วันนั้นถูกถูกจริงๆครับถ้าใครได้ดูคลิปยังจดไม่ได้โม้ ถูกจริงเจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
ลอยตอนเที่ยงนี่แหละแล้วก็กลางคืนออก
อืมแต่ถ้าถามแอดมินแอดมินก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าไม่ไม่เล่นไม่เป็น
ไม่รู้ ครับอันนี้เผื่อคนที่ชอบ
ค่ะ
เราเลขต่างประเทศเพราะว่า
ต่างประเทศเนาะ
ค่ะ
จะมีเป็นเลขรายวันเนาะ
จ้ะ
ครับ
วันนี้มันวันเสาร์เนาะ
เสาร์ก็มี
วันเสาร์ก็มีใช่ไหมคะ
มีทุกวัน
อ๋อมีทุกวัน
ครับยกเว้นลาวจะมีจันทร์พุธศุกร์
อืมแสดง
อืม
ครับ
ว่า พี่ช่างเนี่ยเล่นเป็น <laughs>
ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้เล่น พอดีมีเอฟ
อันนี้
ซี ก็ถาม
ฮานอยด้วยค่ะฮานอย
ครับฮานอย
แอดมินยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะนี่
ครับ
ไม่รู้มีวันไหนบ้าง
ก็ฝาก ครับ คือลาวประเทศมี ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์ แต่ถ้าฮานอยมีทุกวัน
โอ้ฮานอยทุกวันเนาะ
ฮานอยมีทุกวัน
ทุกวัน
อืม
ครับก็มีทุกวัน
เวลาเท่าไหร่เนาะพี่ช่าง
ประมาณหกโมงเย็นขึ้นไป น่าจะประมาณ บางทีถ้าพระเจ้ากิจอยู่ประมาณนั้นประมาณสี่ห้าโมงขึ้นไปก็ถึงสองทุ่ม
อืม
ครับ ประมาณจะมีจะมีช่วง ปกติกับฮานอยฮานอยปกติกับ วี ไอ พี จะออกประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม
โอ้ประมาณนี้เนาะ
ครับอันนี้ไม่ได้แนะนำให้เล่นนะให้พูดเฉยๆเฉยๆเป็นแนวทางเฉยๆครับผม
โอ้ ค่ะแนวทางเนาะ รับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีทุกท่านครับผม
ค่ะ
และร่ำรวยเด้อครับเย็นนี้
ค่ะ กับอันนี้ก็คือที่พี่ช่างให้ก็คือฝันล้วนๆนะคะ
เป็นเลขฝัน ครับฝัน
เป็นเลขฝัน
ค่ะ
เป็นเลขฝันครับฝันจริงๆฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืน
ครับ
อ่าให้ให้ย้ำฝันอีกที่หนึ่งค่ะ
ฝันว่าฝรั่งมาหาอายุสามสามสิบห้า
นำไปเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เนาะ
ครับนี่แหละ เลขประมาณนี้แหละ
ให้พี่ช่างฝันย้ำเลขฝันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ นี่ครับ นี่ครับฮานอยที่อาจจะออกสามสี่วันติดเลขนี้ผมเคยเคยมีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมี เอฟ ซี โทรมาทางช่างเลขฮานอยอะไรลาวออกอะไรโทรมาถามทุกวัน
ค่ะ
ผมก็จะปล่อยทุกวัน
อืม ค่ะอ่าให้พี่ช่างฝันเอ้ยเล่าความฝันอีกที่หนึ่ง
ครับ ผมว่าฝรั่งมาไหว้ปู่องค์ดำ
ค่ะ
ครับว่า เราก็ถามอ้าวฝรั่งทำไมดูมีอายุ มาไหว้มีอายุเท่าไหร่เราเลยถามดูเผื่อใกล้เคียงกับเรานะ
พรางผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชาย
อ๋อ
ดูตัวสูงใหญ่ ถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงมาไหว้ว่าอายุสามสิบห้า ครับผมเลยว่าสามห้าสามมาแน่ๆฮานอย
อืม
ครับเป็นเลขที่ เลขรายวันเนาะ
จ้ะ
ครับเป็นเลขโชคยังรัฐบาลยังไม่ได้อาจจะเลขเลขรายวัน
ค่ะ
หรืออาจจะ
ใกล้ๆวันใช่ไหมคะรัฐบาลนี้
รัฐบาลก็ใกล้ๆวันครับจะเลขใกล้ๆวันโค้งสุดท้าย ครับนี่ก็เป็น เลขรายวัน ก็ปล่อยปล่อยเลขรายวันไปก่อน
ค่ะ
ครับ จะได้ มี
เลขรายวันนี้มีทุกวันไหมคะ
มีทุกวัน
กับพี่ช่าง
มีทุกวัน
มีทุกวัน
ครับ
อืม
รายวันมีทุกวันแต่ถ้าช่อง YouTube ไม่ได้มาถ่ายก็แต่เลขช่างชอบออก สามสี่ วันติด
อืม
จากนั้นปล่อยเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ออกสี่วันติดเลยแล้วเอฟ
อืม
ซี ก็โทรมาถูกถูกถูก
ค่ะ
เราก็ดีใจออกเจ็ดห้าเจ็ดติดกัน
ค่ะ วันนี้ก็คือ เจ็ดหนึ่งสี่ สามห้าเจ็ดสี่ แล้วก็ ห้าสาม เนาะสี่เจ็ด
ครับครับ
กลับไปกลับด้วยเด้อนะคะ
ไปไปกลับไปกลับด้วยบางทีจะจะซื้อสองสามวันติดอ่ะซื้อเนี่ย
ไปกลับ
อืม
จะติดมาทุกรอบ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสพลาดน้อยมักจะเข้าเข้าเข้าวันนั้นปล่อยสองสองลาวออกสองสองจริง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ลาวเมื่อวานเนี่ย
ครับใช่
เนาะ
ออกสองสอง
อ๋อ
ลาว
อืม
สอง
สองสอง
ในจันทร์
สองสี่
สี่นะ
พุธศุกร์
ครับปล่อยไป เอฟ ซี โทรมาถาม
โอ้
โทรมาถามก็บอกเขาไปว่าฝันว่าขี่รถกระบะมีเขาถามว่าทะเบียนอะไรหนึ่งสองสองสี่สองสองถูกครับ
อ๋อ
อืม
อืม
แต่เลข
ก็ทะเบียนรถช่างไม่ใช่เหรอคะ
ใช่รถหนึ่งสองสองเขาฝันข้างฝันได้ไหมว่าฝันว่าขี่รถขับรถกระบะ
อืม ค่ะ
ทะเบียนอะไรบอกสองสองก็เลยได้เลขสองสอง
อืม
จ้ะ
ครับถ้าเลขรัฐบาลก็ต้องดูอีกอยากใกล้ๆวันนะครับเพราะว่ามันนานเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้เลขรายวันก็เลขรถก็เขาเข้าอ่ะเข้าเรื่อยนะอันนี้ไม่ได้โมโมอันนี้พูดจริง
จ้ะ แอดมินอยู่ไกลก็อาจจะไม่ได้ตามนะคะ แต่วันนี้มาโชคดีหน่อยเนาะ
ครับ
ก็เลยปล่อยให้ท่านผู้ชม
อัดเสียงอัดเสียงแล้วก็ลง
ครับ
โทรอัดอัดเสียงช่างแล้วก็ลงได้ไหม
ได้
ได้ได้ให้ทุกวัน
จะมีเวลาหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่าแอดมินต้องอยู่โรงพยาบาลด้วย
มีอะไรโทร ครับเขา
อืม
นะคะ
เลขรายวันให้ทุกวันครับทุกวันแล้วก็
ตื่นเช้ามาก็นู่นนี่นั่นนะคะ ให้กับคนป่วย
ครับแต่บางทีถ้าบางคนเขาก็ เอฟ ซี ก็จะโทรมาโทรมาหนึ่งวันแล้วก็เว้นไปสามจะเอาไปซื้อสามวัน
อืม ค่ะ
ครับก็ถือว่าก็คนมีโชคเรื่อยเนาะคนก็มีโชคช่างก็มันเล่นไม่เป็นเลขต่างประเทศรายวัน
อ่ะ แต่ก็ยังรู้ว่าออกเวลาไหนเวลาไหนเนาะ
รู้รู้ตอนแรกตอนแรกไม่รู้นะ
<laughs>
เอฟ ซี เป็นคนโทรบอก
เอาบ่
เขาจะบอกว่าลาวอ่ะจันทร์พุธศุกร์
อ๋อ
แล้วก็ฮานอยจะมีรายวันมีเลขผมจะชอบเข้าปกติพิเศษ วี พี มีปกติพิเศษ
อืม
วี พี
ค่ะ
คือซื้อบางคนซื้อตัวเดียวแต่ใส่สามช่อง
อืม
ยังไงก็เข้าเข้าเข้าทุกรอบอ่ะคือซื้อตัวเดียวอย่างซื้อสามห้าเนี่ยซื้อตัวเดียวแต่ว่าเราใส่ปกติ
ค่ะ
วี พี ฮานอยเอปกติพิเศษ วี พี
อ๋อสามอย่าง
อืม
ครับบางทีซื้อสามห้าสามเนี่ยปกติพิเศษ วี พี คือสามเนี่ยจะถูกแต่ผมไม่รู้นะ เอฟ ซี โทรบอก
จ้ะ
ตอนแรกตอนแรกไม่รู้
เออก็เลยจำไว้
นี่ว่าไปซื้อ ก็เลยจำไว้แต่นี้พอพอหวยออกเขาก็โทรบอกเราว่าเออถูกเราก็เปิดไปดูย้อน YouTube ดูก็บอกว่า
อืม
เหมือนเจ็ดเก้าหนึ่งเราก็เปิดไปดูคลิปเออช่างถูกสามตัวตรงสามจากคลิปช่างจรวดที่ปล่อยไปอ่ะเมื่อสองสามวัน
อืมค่ะ
เจ็ดหนึ่งเก้าเต็มเลยเจ็ดหนึ่งเก้าถูกเต็มเลยเจ็ดสองเจ็ด
ช่องมณีเนาะ ช่องนี้ได้ลงไปนะคะอ่ะ
ครับมีมีลงไป
วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทาง
เป็นแนวทาง ครับ ครับ
รายวันเด้อวันนี้นะคะ
รายวันหรือคนจะเก็บไปไว้ ไว้แทงรัฐบาลลอตเตอรี่ก็ได้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ครับไม่ว่ากันเป็นความชอบ
จ้ะ
เป็นของชอบเนาะเก็บไว้ก็ได้
ชอบแต่คนไม่เหมือนกัน ครับ
ค่ะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แนวทางเฉยๆครับเรา
ค่ะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าตัวเลขล่วงหน้าจะออกอะไรอยู่ที่บุญกุศลแต่ละท่าน
ค่ะ
ค่ะ เป็นเลขความฝันเด้อค่ะเลขความฝัน
ครับ เป็นเลขความฝันช่างจรวดแต่เป็นเลขเลขรายวัน
จ้ะ
ค่ะเป็นเลข
ค่ะ
แน่ ช่างฝันแม่นตลอดเด้อค่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
แม่นไม่แม่นจริงแม่น
ค่ะ ฝันแม่นค่ะ
ถาม ถ้ารู้ว่าแม่นไม่แม่นให้เปิดดูช่องมณี channel
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเก้านี่ถูกเต็ม เต็มประตูเลยทั้งทั้งโต๊ดทั้งเต็งทั้งสอง
ค่ะ
สามตัวเลย
ตัว ครับถ้า เอฟ ซี คนไหนไม่เชื่อเปิดมี
อืม
เอฟ ซี ถามว่าช่างให้ตอนไหน ผมก็บอกว่าเปิดดูที่ช่องมารอยซับอันนั้น
อืม
ครับอันนี้ถูกจริงเลขเลขรายวัน
ค่ะวันนั้นช่องมณีได้เนาะค่ะเนาะ
ได้เต็มเต็มเลย มีเอฟ
จ้ะ
ซี ช่องมณีเลย
อ๋อ
ครับเจ็ดหนึ่งเก้า
งวดนี้ งวดนี้ วันนี้ขอให้เข้าเต็ม ๆ สามตัวเด้อค่ะ
ตอนนี้สามตัวครับ
ต้องต้อง
ค่ะ
ค่ะสามตัว
อันนี้ฮานอย
อะไรนะ ฮานอยวี
ครับฮานอยมีทุกวัน
ไอพี พิเศษ
ไปซับนำโชค
ค่ะ
อันนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี ร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา
ค่ะ
แล้วก็มีเงินไหลเข้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะมีเอฟ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
ซีติดตามเยอะๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณพี่
สา
แต่ครับครับ
ช่างมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ธุค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ